เวลาตู้ชาร์จ T ยี่สิบ แกะออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ถูกไหมครับ อ่า เราจะเช็คว่าตู้ไฟนี้มีปัญหาอะไรไหม ถ้าเกิดจากเบื้องต้นก็คือลูกค้าไม่ได้บอกอะไรเลย วิธีเช็ค ปลั๊กตัวนี้ก็คือคุณเอามิเตอร์วัดไฟวัดไปที่ที่จะมี เมนูตัวหนึ่งที่เวลาเข็ม ติดกันแล้วจะลองตีดตีดตัวนั้นอ่ะก็คือคุณเริ่มวัดจากปลั๊กตัวนี้ก่อนเลย ถ้าวัดว่าปลั๊กตัวนี้มีเสียงร้องไหม ถ้าเกิดวัดแล้วไม่มีเสียงร้องขั้นตอนต่อไป วัดที่ตรงนี้ ก็จะมีเขียนว่า ห้าสิบเก้า โวลต์ กับ จี เอ็น ดี คือ ฝ่าย สายลบ คุณก็วัดอีกทีหนึ่งเหมือนกันว่ามีเสียงร้องไหม ถ้าเกิดวัดแล้วก็ไม่มี ทีนี้ค่อยเอาปลั๊กเสียบเข้า สองร้อยยี่สิบ ตรงนี้ โอเค ทีนี้เสียบเข้า สองร้อยยี่สิบ เสร็จ แล้วก็เอามิเตอร์วัดไฟหมุนไปที่วัดไฟ ดี ซี แล้วก็ ลองวัดดูว่าไฟตัวนี้ตรง ห้าสิบเก้า โวลต์มีไฟจ่ายออกมาไหม โอเค เดี๋ยวนะ มาดูกันตู้นี้ว่าปกติ พอเสียบเข้าไปปุ๊บ อ่า ก็คือแล้วทีนี้ก็มาเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องปุ๊บ เรามาวัดว่ามีไฟออกไหมนะ ตัวนี้ พอวัดเข้าไปมาดูมิเตอร์ มีแค่ สามสิบเก้า โวลต์ ก็แสดงว่า switching ตัวใหญ่ ตรงนี้มีปัญหาแน่นอน ถึงจ่ายไฟออกมาไม่ครบ ถ้าที่จ่ายไฟออกมาครบจะเป็นแบบไหน เรามาดูอีกตู้หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวปิดตัวนี้ไป ทีนี้มาดู ตู้ตัวที่ปกติก็คือตัวนี้ อ่า เดี๋ยวผมเปิดเครื่อง โอเค เรามาวัดกัน เห็นไหม ถ้าตู้ที่ปกติก็จะมีจ่ายออก ห้าสิบเก้า โวลต์ อ่า อันนี้คือเช็คเบื้องต้นนะ อ่า ส่วนที่เช็คลึกซึ้งกว่านี้เอา ไว้ที่หลัง ก็คือเรา เริ่มจากเบื้องต้นก่อน โอเค